ก็ประมาณนี้ครับ ผ่านแล้วนะครับตัวนี้ ส่ายนิดๆ ครับ ปีกแข็งกลางครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลนะครับเนาะ สิมาสอน หรือว่ามาบอกเคล็ดลับการแต่งปีก วงปีกให้สวยงาม ให้ได้เท่ากันสองฝั่งเนาะครับเนาะ กะผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เดี๋ยวสิมีคลิปเทคนิคดีๆ ในการเฮ็ดว่าว ในการเล่นว่าวแต่งว่าวนะครับเนาะ มาแนะนำกันเรื่อยๆ ครับ ครับ ฝากแน่นะครับเนาะ แล้วก็สิมาบอกวิธีแต่ง ก็สิมัดเชือกไว้ ปลายปีกฝั่งนี้กับปลายปีกฝั่งนี้เนาะ แล้วก็มัดไว้ปลายปีกครับ แล้วก็แทกไป ให้มันได้เชือกที่ส่ำ ขนาดส่ำกันเนาะ ต้องให้ได้เชือกขนาดที่ยาวเท่ากันนะครับ ไผที่เข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดติดตามเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ เราก็มาเปรียบเทียบกันเบิ่งครับ ว่าเราเหลาแล้วบางทีปีกอาจสิบ่ส่ำกัน อันนี้ผมก็แต่งมาคร่าวๆ เนี่ยแล้ว คือ นี่คือส่ำกันนะครับเนาะ วงปีกฝั่งนี้ส่ำกัน มันก็เปรียบเทียบ ฝั่งนี้ส่ำกัน ความโค้งส่ำกันครับ ให้มันส่ำกัน แล้วเราก็พลิกมาอีกเทื่อหนึ่งครับ เพื่อเช็คความมั่นใจว่าปีกเราสิได้ส่ำกันบ่ ถ้าเราบ่พลิกบางทีปีกอาจสิบ่ส่ำกันครับ คือจั่งฝั่งนี้เท่ากันเนาะครับเนาะ แต่ฝั่งนี้ยังไม่เท่ากันเท่าไหร่ครับ ก็ยังไม่เท่ากันเท่าไหร่ เราก็มาทำการแต่งหม่องนี้ หม่องนี้เหมือนมันแข็งเนาะ มันสิดีดลงล่างเยอะกว่า ต้องให้แบบนี่ขึ้นจักหน่อย แล้วก็แต่งตรงนี้หน่อยหนึ่ง เราก็คือการใช้มีดขูดครับ แต่งไปทีละหน่อยนะครับ ถ้าแต่งหลายปีกสิอ่อนลงเรื่อยๆ เนาะ แบบบางทีเราก็แต่งเกินลงไป เราก็ต้องไปขัดอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่ให้มันได้ส่ำกัน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 เนาะครับ ลมหนาวก็มาแล้วครับ วันที่ 4 ตุลาคม 2564 ครับ ลมหนาวเริ่มมาครับผม มาเบิ่งกันอีกทีครับ เท่ากันไหม ได้แล้วครับ ส่ำกันกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็โอเคครับผม ให้มันบ่ชิดกันเนาะ มันเลยแนมเหมือนบ่ส่ำกัน นี่เนาะครับ ให้ดูวงปีกที่เท่ากัน พอประมาณนี้เราก็จับสลับกันกับไขว้ นี่ครับ สิได้ส่ำกัน ถ้าสมมุติว่าปีกตัวหนึ่งมันแข็ง มันสิเป็นจั่งซี้ครับ คันเป็นจั่งซี้แสดงว่าตัวที่อยู่นอกนี่มันแข็ง เราต้องเหลานี่ฝั่งตัวนอกน่ะออก ขูดออกนะครับเนาะ ค่อยขูดทีละเล็กทีละน้อยเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อจะบ่ได้เสียไม้หลาย เพราะว่าเราเหลามาเราก็กะไว้ว่าพอดีแล้วเนาะ ความแข็งของปีก ก็เผื่อมานิดนึงครับ เพื่อมาแต่งในขั้นตอนนี้ สำหรับเทคนิคการเหลาว่าวของผม อยากให้ว่าวสวยว่าวงาม ตามข้อไม้มันสิงอ ไผ่สีสุกนี่ส่วนมากจะงอเกือบทุกลำพู้นแหละครับ พยายามเอาน้ำตาลปี๊บมาทาแล้วก็ลนไฟแล้วก็ดัดครับ ให้มันตรง มุมโค้งนี่ก็คือกันครับ ถ้าบ่ดัดนี่มันจะบุบๆ เข้าเนาะ ก็บ่ค่อยสวยงามปานใด เราก็จำเป็นต้องดัดครับ งานว่าวก็เหมือนงานศิลปะครับ เป็นงานละเอียดอ่อน ที่เราใช้เวลาในการเฮ็ด ถ้าจะเฮ็ดแค่ว่าวขึ้นน่ะ เฮ็ดได้ครับ แต่ความสวยงามมันก็บ่มีนะครับเนาะ เราเฮ็ดแล้ว เราก็ต้องเฮ็ดให้มันคุ้มกับราคาที่ลูกค้าได้ไป นี่ อันนี้ปีกลูกครับ ส่ำกันบ่ นี่ปีกลูกมัดเรียบร้อย นี่เนาะ อันนี้ปีกแม่ พอผมแต่งปีกได้เหมือนกันแล้ว ผมก็สิมัดเหมือนปีกลูกนี่แหละ ก็ไปมัดใส่ เวลาประกบกันก็สิได้อยู่ทรงประมาณนี้ ตัวนี้เพิ่นสั่งทรงไอ้ออกแคปซูลเนาะ ปลายปีกมนๆ เพิ่นบ่มักแหลมว่าซั่น ประมาณนี้ครับ ทรงปีก ตัวนี้เป็น 2 เมตร 2 เมตร 5 เซนครับ แต่ความสูง 2 เมตร 20 งานโค้งนะครับเนาะ กะผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ กะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมนะครับเนาะ เบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม น้องใหม่ครับ ปีนี้ก็สิมีคลิปว่าวลงให้เบิ่งหลายๆ นะครับเนาะ คลิปเล่นว่าว คลิปแต่งว่าว คลิปการเฮ็ดว่าวนะครับเนาะ กะขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ